นี่ ไปวัฒนานครกับอรัญญประเทศนะครับ เส้นสามสามเก้าห้านะครับผม นี่ผลไม้ป่า
สาม จ้ะ
ใช่ไหมยาย
ใช่ค่ะบังบัวค่ะ
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
บักพี่พวน
บักผีพวนนะครับ โอ้โห ของชอบเลยนะครับ วันนี้พาพาแฟน
ร้อยสามสิบ
มาซื้อนะครับนี่ของกินเยอะแยะเลย
จ้า
นี่เห็นไหม นี่แม่ค้านะครับ ขออนุญาตนะครับ
อภิชิต โพธิ
ลำไยด้วยโอ้
จ้าจิตโพธินางรอง
สวยๆเลย อันนี้อะไรอ่ะเนี่ย นั่งกินเป็นไหมน่ะ
นี่อัน
เนี่ย เคยกินนะ
ใบยะนางขาย
ไม่หนังนี่อันนี้ฟักทองเนี่ย
บ่มีน่ะหนูมันคำแล้ว
ฟักทองก็มีเนี่ย
ยอด
หมดแล้วเหรอ โอ้ได้ไปกินหนึ่งถุงนะเนี่ย ของฝาก ของฝาก ของฝากจากไหนเนี่ย แยกช่องกุ่ม
ช่องกุ่มตาพระยา
ตาพระยานะครับ แยกช่องกุ่มตาพระยา เราจะอยู่ข้างถนนตรงนี้เลยนะครับ โอ้เขาจะมีเครื่องปั่นไฟแล้วก็ขายของตรงนี้เลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็จอดพักรถอยู่ รถอยู่ฝั่งนี้